สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MMA Thailand นะครับ ผม อี ดี ที นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำหนักตัวในการต่อสู้นะครับ มีคำถามหลายๆคนนะครับถามมาว่าน้ำหนักตัวมีผลไหมในการต่อสู้ ผมบอกเลยว่ามากนะครับ มันมากยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ น้ำหนักนะครับ ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจะอ้วนก็ตามนะครับ เขาจะมีความคงทนมากกว่านะครับ แบบความทนทานในการรับอาวุธที่มากกว่านะครับ แล้วก็มีพลังที่มากกว่าโดยธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นนะครับ เอาคนอ้วนๆเลยนักซูโม่เนี่ย หนักร้อยโลนะครับ มาเจอกับ นักมวย หนักหกสิบโลนะครับ ผมว่าถ้าต่อยกันนะครับ โอกาสที่นักซูโม่จะชนะมีมากกว่านะครับ เพราะว่านักมวยต่อยอ่ะ ก็ เข้าแหละ ผมเชื่อว่าเข้าแน่นอน แต่ว่าโดนไปก็อาจจะไม่ค่อยเป็นอะไร ในขณะที่นักซูโม่นะครับ ตบป้าบเดียวเท่านั้นแหละ ผมว่ามีหลับนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวพลังทุกอย่างมันจะแบบ มันเกี่ยวเนื่องกับน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเยอะค่อนข้างที่จะแปรผันตรงกับพลังนะครับ แล้วยิ่งในกรณีของแบบนักกล้ามนะครับ กล้ามเนื้อเยอะ ในกีฬา เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยเราจะรู้กันว่าถ้าเกิดกล้ามเยอะเนี่ย เหมือนว่ามันจะใช้ออกซิเจนเยอะทำให้เหนื่อยเร็ว สมมตินักกล้ามหลักหนักร้อยโลนะครับ มาเจอกับนักสู้อ่ะเก่งๆเลย หนักหกสิบโล ผมว่ามันไม่ได้ว่าจะแบบแน่นอนเสมอไปว่านักสู้จะชนะนะครับ ผมว่าก้ำกึ่ง เพราะว่าแม้ว่านักสู้จะต่อยโดนทำโจมตีได้เยอะแต่นักกล้ามนั้นก็น่าจะมีความทนทานที่มากในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในขณะที่นักกล้ามนะครับ ถ้าต่อยสวนโดนได้ทีนึงเนี่ย ผมว่านักมวยหนักหกสิบโลก็ร่วงได้นะครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมในการต่อยมวยเนี่ยถึงมีการแบ่งพิกัดรุ่นต่างๆ ให้ต่างกันนะครับ ยิ่งในมวยไทยเนี่ยเขาแบบซีเรียสเรื่องนี้มากเลย น้ำหนักห่างกันนิดนึงก็บอกแล้วโอ้โหใหญ่กว่าเยอะบังมิด บางทีผมมองดูในทีวีผมว่าโอ๊ยนี่แบบบังมิดเหรอตัวก็ห่างกันนิดเดียวแต่ว่าแบบเขาจะแบบเน้นมากห่างกันนิดนึงห่างกันปอนด์นึงก็ถือว่าใหญ่กว่าเยอะแล้วมีผลในการต่อสู้นะครับ ถ้าฝีมือเท่ากันน้ำหนักต่างกันเนี่ย ผมบอกเลยว่าพลังเนี่ยต่างกันมากเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็มีความต่างกันด้วยในเรื่องของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ อย่างเช่นคนหนักหนึ่งร้อยกิโลเท่ากันคนหนึ่งอ้วนอีกคนหนึ่งล่ำ ก็แน่นอนว่าคนที่ล่ำนั้นจะชนะคนที่อ้วนนะครับ ถ้าทักษะเท่ากันนะครับ ในกรณีที่คุณรู้ว่าคู่ต่อสู้ของคุณ หรือว่าคนที่คิดจะปองร้ายคุณ คนที่ชอบแกล้งคุณมีน้ำหนักตัวที่มากกว่า ตัวใหญ่กว่า ตัวล่ำกว่านะครับ ผมก็จะมี เอาเป็นคำแนะนำสามข้อแล้วกันนะครับ หากคุณเป็นมือใหม่ คุณเอาลองคำแนะนำสามข้อนี้ไปลองใช้ดูแต่มันใช้ระยะเวลานะครับ ไม่ได้ว่าจะขึ้นทีเดียวปึ้งเลยนะครับ คุณต้องมีความอดทนและมีวินัยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมแนะนำให้คุณเพิ่มน้ำหนักนะครับ โดยการ กินนะครับ กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่นะครับ ถ้าหากคุณรู้ตัวว่าคุณผอมนะครับ น้ำหนักน้อย ผมแนะนำเลยว่าให้กินอาหารเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ แล้วก็ให้พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับ นอนให้ครบ แปด ชั่วโมง ถ้าหากคุณมีทุนทรัพย์ประมาณหนึ่งนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อ weight gainer มากินนะครับ มันก็คือลักษณะคล้ายๆเวย์นะครับ แต่ว่าจะมีในส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่เพิ่มขึ้นนะครับ คุณกินไป มันก็จะทำให้น้ำหนักคุณเนี่ยขึ้นมาง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณออกกำลังกายเสร็จแล้วหลังเล่นกีฬาหลังเล่นเวทเสร็จนะครับ ถ้าคุณมีทุนนะครับ คุณก็ซื้อเวย์โปรตีนไว้กินหลังหลังออกกำลังกายก็ดีนะครับ จะช่วยให้น้ำหนักคุณขึ้นง่ายขึ้นมา เทคนิคข้อที่สองนะครับก็คือการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ เทคนิคนี้คุณต้องใช้เวลานะครับ มันไม่ได้เพิ่มได้ภายใน สองสาม วัน หนึ่ง อาทิตย์นะครับ มันใช้เวลาเป็นเดือนๆนะครับ ถ้าคุณมีวินัยดีพอนะครับ คุณจะเห็นผลมันได้ชัดเจนนะครับ มันไม่ได้ส่งผลแค่ในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ มันส่งผลช่วยในเรื่องของบุคลิกของคุณด้วยนะครับ ผมก็แนะนำการออกกำลังกายนะครับ อย่างเช่นไปยิมก็ได้ ถ้า basic สุดเลยไปยิมไปหาเพื่อนที่ยิมออกกำลังกายเล่นกล้ามไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทุน ไม่มีความพร้อม ไม่มีโอกาสที่จะไปยิมยิมอยู่ไกลนะครับ ผมให้คุณเล่นที่บ้านก็ได้เล่น body weight นะครับ อย่างเช่นวิดพื้น ซิทอัพลุกนั่งโหนบาร์อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่เขานิยมในปัจจุบันก็คือเป็นอาการออกกำลังกายแบบพวก functional training หรือว่า strength and conditioning นะครับ คุณก็ไปศึกษาได้ใน Google นะครับ เป็นวิธีที่ดีมากเพิ่มทั้งความอึดของร่างกายแล้วก็เพิ่มพลังของคุณด้วยนะครับ อย่างที่สามครับ อย่างสุดท้ายแล้วคือเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้คือทักษะการต่อสู้นะครับ ทักษะการต่อสู้นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้คนตัวเล็กเนี่ยชนะคนตัวใหญ่ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทักษะคุณต้องมากพอ ต้องสูงมากพอนะครับ อย่างเช่น คุณหนัก หกสิบเนี่ย คุณจะไปสู้คนร้อยโลเนี่ย คุณไม่ต้องเก่งจริงอ่ะ อย่างเช่นแบบถ้าสมมติว่าคุณเป็นนักมวยอาจจะต้องแบบฝีมือแบบดีระดับทีมชาติเลยอ่ะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นนักมวยปล้ำอย่างเงี้ย คุณก็ต้องปล้ำเก่งมากในระดับหนึ่งที่คุณจะปล้ำคนหนักร้อยโลลงได้นะ มันต้องใช้ทักษะมากๆเลย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างใน ยู เอฟ ซี แรกๆเลยนะครับ ตระกูล บี เจ เจ นะครับ ฮอยเกรซี่นะครับในขณะนั้นเขาน้ำหนักน้อยเมื่อเทียบกับคู่ต่อสู้ของเขา คู่ต่อสู้เขาก็มีทักษะที่มากนะครับ แต่ด้วยทักษะการต่อสู้ท่านอนของเขาที่สูงมากนะครับ และคนอื่นยังไม่ไม่รู้ทางนะครับ ก็ทำให้เขาชนะการแข่งขันมาได้นะครับ ด้วยน้ำหนักตัวที่น้อย อันนี้คือเนื่องจากทักษะล้วนๆเลยนะครับ ถ้าคุณฝึก สาม ข้อนี้มันทำให้แกลบช่องว่างที่แตกต่างนะครับ คือจากโอกาสที่เราจะไม่มีในการชนะคนตัวใหญ่เลยเนี่ยทำให้โอกาสเรามีเพิ่มขึ้น แม้จะนิดนึงมันก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ ยิ่งถ้าเราฝึก สาม ข้อนี้สูงขึ้นให้เก่งขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสชนะเราอ่ะผมผมรับรองเลยว่ามันมีสูงกว่าคนที่ตัวใหญ่กว่าคุณน้ำหนักมากกว่าคุณแน่นอนนะครับ ยังไงก็ลองดูนะครับกับเทคนิค สาม ข้อนี้แล้วก็สิ่งที่ผมพูดพูดมานะครับ ก็เพื่อความเข้าใจแล้วก็เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับไงถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงผมรบกวนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ